สองคนนี่นะ เอาแล้วทำไมได้กลอย
ไปนำทางเลยนำทางเลย
ยุคเก่า
ถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้ว มาเปิดหมายใหม่ครับมาเปิดหมายใหม่วันนี้ไปมันหมานมันหมาน
ความสุขของคนเรา
ไปกันเลยไปกันเลย
ความสุขแต่ละคน ทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่ชอบ ความสุข อยู่ที่ใจ
สู้ๆนะคุณยายสู้ๆนะ
ไม่ต้องอะไรมากมาย ความสุข อยู่ที่ใจเรา
เหนื่อย การเป็นตากล้องไม่ใช่เรื่องง่าย
วิ่งเหนื่อยจะตาย อันนั้นอะไร อันนั้นอะไรเห็ดอะไรเนี่ย ไม่ใช่เห็ดไอ้นี่หรอ เห็ดปู
เห็ดอะไรอย่างงี้พี่เจี๊ยบ
เห็ดอะไรนี่มันนุก
เอาไหม มาเอาอะ โอ้โหคุณยายสาร เห็ดผึ้งสิผึ้งหวานด้วย ทำไมตามองให้ยายมองเห็นอะ สุดยอดคนหมานที่สุด อ่าหาต่อเรื่อยๆครับผม
จะ
นี่เห็ดขอนมันกินได้ทุกชนิด แต่มันแก่แล้ว
เออมาเด้อ
<laughs> อ้าวตาโสมบอกว่าเห็ดเบื่อถอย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  มันคือน้อยแท้ ต้องแหล หืม หมุย ดอกเดียวโคโลอีกแล้ว โอ้โห สวยมาก อืม เห็ดอะไรไม่รู้ เก็บไปก่อน เหมือนกันแหละ แต่มันคนละสี ใช่ไหม เห็ดไข่ใช่ไหม เห็ดไข่ โอเค มันคืออะไรเอ่ยแบบนี้
เยอะโอ้ย
ยายมาเก็บยาย
ถ้าได้เยอะนี่ ทำไมไม่เห็นเยอะ
เห็ดปลวกมันออกไม่เยอะ โอ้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 ขาดหมดแล้ว นี่เสร็จ
ไม่ถึงอีกนะนี่อีกนะนี่
เสร็จคุณยาย เสร็จคุณยายสาร แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ทำไมไม่เห็นเยอะ
ก็มันออกแค่นี้เนาะ ได้สองดอกอยู่ อ้าวเจอเซียนแล้วครับ เจอเซียนแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูผลงานเซียนนี้ พี่เจี๊ยบได้เยอะเหรอ ไหนได้เห็ดอะไร เห็ดตับเต่าอู้ทำไมมัน แค่นี้เหรอ
แข่งครบเลยนะ
โอ้นี่ไงตับเต่า
อืม ที่บ้านก็ใบมูลมายังเป็นตัว
ไปไปหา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 ต่อหาต่อ มันต้องมีอีก มันต้องมีอีก
เจี๊ยบบอกทำไมไม่ถ่ายรูปก่อนจะถ่ายอะไรเราก็ดู
เห็ดผึ้ง เดินจนหอบ นี่แหละผลประกอบการ สู้ต่อครับผม
เจอบ้างล่ะ
โอ้โห
โอ้โหผลงานยายสาร
โห creator creator เห็ดตัวเองไม่ได้ถ่ายแต่ของคนอื่น เห็ดเขาแต่เราเท่ ไปลุยต่อ
นู่นนู่นอีกใช่ไหมดอกนึงข้างหน้านู่น
เห็ดเขา
น้องนีนู่นหรือเปล่า จะเยอะได้หนน
ไปไปเก็บเอาของพี่เจี๊ยบหมูนี้
เจี๊ยบเก็บเอา
ให้พี่เจี๊ยบหมดแล้วหาเอา
พี่เจี๊ยบเจอไง ไหนมีอีกไหมทางนั้น
หมานแท้เนาะหมานแท้เนาะหมานแท้เขา
เก็บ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 
อ๋อเสื้อเขามันสีเหมือนกันไงมันก็เลยเจอ
เก็บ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 
อะไรน่ะตรงขา
โอ้สุดยอด ยายสันลุยใหญ่เลย ยายเจออะไรอะยายเจออะไรอะใจเย็นฉันถ่ายหน่อย อุ้ย <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ อย่าเพิ่งเก็บโอ้โหเห็ดปลวก เห็ดปลวกเห็ดปลวก โอ้โห เห็ดปลวกเห็ดปลวก โอ้โห ใหญ่เลย ใจเย็นใจเย็นไม่มีใครหาเราเจอหรอก เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ใช่เยอะมาก ยายเดินหาเดินหาเดินหายาย โอ้โหไปตุมๆเลย โอ้โห โอ้ดูคนนี้เซียนมาก นู่นไงตรงตรงข้างมือเจนีอ่ะ โอ้ยทำไมเราจะมา มันมียังไม่ออกอีกเยอะเนี่ยดูอันเล็กๆดูอันเล็กๆดูโอ้โห เอามีดขุดเอายาย โอ้ หมดยัง
เราจุดก้นนี่มันเอาเด้อ
นี่ ได้เห็ดปลวกแดงหนึ่งหมู่แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ประมาณยี่สิบดอกมันดอกไม่ใหญ่
ปลวกแดงนะ คนเด็ดลองเลย
สู้ต่อครับสู้ต่อ ណៅវាមិនទាន់ផុសមួបើចេះយើងសមាធចូលបានត្រេះបានឃើញទៀតវ៉
จะลองเนี่ยนะ
เขาว่ากิโลสามร้อย หอยอะไรแบบนี้ ดู ก็ผมเห็นแล้ว ก็ผมต้องบอกว่าสองดอก เออ เก็บเลย นี่ ดู หูได้พอแกงแล้ว ผลงานยายสาร ยายสารเก่งครับ เหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยแล้ว นั่งพักกันก่อน
เยี่ยมมังก็
นี่นะครับ วันนี้มากับเซียนเจี๊ยบ ตาโสมไปรอที่รถแล้ว
ถ่ายรูปให้หน่อย
เดี๋ยวให้ดูผลงานคร่าวๆนะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปหมูให้หน่อย
นี
กด่ให้หน่อยแชะนึงไอโตไม่ยอมแชะ
ดู
เก็บทีมงานเก็บเห็ด
นี่ นี่ เซียน โหดอกอะไรไม่รู้เก็บมานั้น เห็นเยอะอยู่นะดอกอันนั้นอ่ะ
โอ้ยสวย
เดี๋ยวพักหายเหนื่อยค่อยสู้กันต่อครับ ดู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 หน่อย โอเค ไปหายเหนื่อยยัง สู้ต่อ ลุยลุย
แม่อะไรตัว
ถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้โหสวยจัง
ถ่ายรูปก่อน
ไหน
โอ้โห
นี่ไง
มัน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 
เอาเลยจ้า
เอาเก็บเลยจ้า ว้าวคนมันคนมันโอ้โห
ไม่รู้จะมองกล้องไหน ฟิลเตอร์เยอะ
จะมองกล้อง
<laughs> เห็ดไข่ โอ้โหยายถ่ายรูปหน่อยยายอย่าเพิ่งเก็บ โอ้โหสวยมาก อ่ะเก็บเลย เห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดไข่ นี่ โอ้โห เห็ดไข่ สุดยอด ไหนเห็ดอะไร ไม่รถเราอยู่ตรงนี้ รถเราอยู่นี่ ใช่เลยวัดไปก็คือรถเราตรงน้ำตกอะไรนั่นใช่ไหม ไปออกไปหาซื้ออะไรกินก่อน แล้วก็ค่อยย้ายหมาย ไป สู้กันต่อครับ ไหน ไหนขอดูขอดูอัปเดตหน่อย โอ้โห โอ้โหนี่เหรอที่ให้หายไป
อืมตรงนี้เรียกตั้งนาน
โอ้ โห
จะเห็ดอะไร
มีแต่คนได้เยอะๆ ไปสู้ต่อยาวๆ ตอนนี้ทุกคนหมดแรงแล้ว เดินออกไม่ถึงรถสักที รังระเมลเรียกน้ำตกนะ
ไปสารมาไปสาร น้ำไม่ไปแล้วมันร้อน
ใช่น้ำมันไม่แรงหรอก สะพานมีให้เดินก็ไม่พากันเดินเนาะ ไป ไปเลยนู้นตาโสม <laughs> ตาโสมเล่นน้ำตรงนู้น
จับแฮละ
นี่นะครับสะพานที่เราเดินข้ามมา
โอ้จับแฮละป้า
ไป ไปเลยไปเลยไปเลย ระวังตกหลุมนะ ตื่นเต้นไหมยาย ยายอย่ายกขาสูงยายต้องลากๆเอา สะพานดีๆก็ไม่พายายเดิน
แล้วเอา
ไป โน่นตาโสมอยู่โน่น
อ่ะที่รักไอ้สารรออยู่
เจอรถแล้วครับ
ความสุขของคนเรา
ที่รักไอ้สารรออยู่
ความสุขแต่ละคน ทำในสิ่งที่รัก
นี่นะครับผลงานรวมของวันนี้
ทำในสิ่งที่ชอบ
โอ
อันนี้ฝีมือ
ความสุข
้
เซียนนีจ้ะ
เห็ดปลวก
อันนี้เซียนนีได้จ้ะ
นี่ปลวกใหญ่ดอกหนึ่ง
อยู่ที่ใจ
อันนี้ก็จะเป็นเห็ดรวม เห็ดหน้าเลเห็ดแป้ง
ไม่ต้อง อะไรมากมาย
ฉันชอบกินอันนี้ฉันว่ามันอร่อยมันกรุบกรุบ
ความสุข อยู่ที่ใจเรา
ดู อันนี้เห็ดอะไรนะเห็ดไข่เหรอสีเขียวๆไหนเห็ดไอ้นั่นเราตับเต่าเราดอกหนึ่งนี่ตับเต่า
เห็ดตะไคร้
อันนี้เจนค้าเฮ็ดอะไร
ฝีมือเจนีจ้ะ
มันก็ขาเห็ดปลวกไงยายมันจะขาเห็ดอะไร
ใช่เหรอ
นี่นะครับเจ้าของผลงานวันนี้ยายสาร
ไม่ใช่ ใครไปเอามาจากไหน
คนนี้เดินตามยายเฉยๆครับเจ้าแม่คอนเทนต์
เออใช่จริง
ส่วนคนเก็บอยู่ ตรงนี้ครับ
ไม่ใช่เห็ดปลวกเก่าหลายวันแล้วเหรอเนี่ย ติดในตะกร้าเปล่า ไม่ใช่ของใหม่หรอก
สวยงามสวยงามสวยงาม เห็ดหน้าแลแต่มันยังตูมอยู่
เห็ด
เอ้าทำไมมีเห็ดมะเขือเทศ
<laughs> เห็ดแปลก